สวัสดีค่ะแฟนคลับที่เคารพทุกท่านวันนี้ก็เอาเลขเด่นของแปดเทพนะคะแปดเทพงวดประจำวันที่หนึ่งมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปด เอามานำเสนอท่านผู้ชมให้ พิจารณาเพื่อเลือกซื้อสลากกินแบ่ง รัฐบาลกันนะคะเลขเด่นแปดเทพ งวดนี้ เลขหน้าปกเด่นสองและก็สามนะคะ เด่นสองนั้นก็มีสองห้าสองหก เด่นสามนั้นก็มีสามห้าสามหก แอดมาเม้นไว้ที่เลขสามหกนะคะ แต่ว่าเลขที่แอดชอบนั้นก็คือเลขสามหนึ่ง สามหนึ่ง แต่ว่าแปดเทพไม่มีสามหนึ่งก็เลยมาวงไว้ที่ สามหกนะคะ เลขงวดนี้เลขหน้าปกของแปดเทพจะเข้าหรือไม่ เพราะว่าปกติแล้วเลขแปดเทพนี้เขาจะเข้า ในห้าตัวนี้เนาะ ห้าตัวนี้ก็คือ สองสาม สองห้า สองหก สามห้า แล้วก็สามหก ห้าตัวนี้ที่เขาจับคู่มาให้ แอดคิดว่า เลขเด่นของเขาน่าจะเข้านะคะ งวดที่แล้วไม่เข้างวดนี้ต้องเข้าแน่นอน งวดที่แล้วเลขเด่นแปดเทพเข้ามาแบบนี้นะคะเข้ามาแบบนี้ แอดคิดว่า งวดนี้เข้างวดที่แล้ว ไม่เข้านะคะไม่เข้า แต่ ก็ลองเอาไปพิจารณาดูนะคะเลขไม่เยอะเลขหน้าปกของแปดเทพ ไม่เยอะนะคะ มีสองสาม สองห้า สองหก สามห้าแล้วก็สามหกนะคะ ลองเอาไปพิจารณาดู แปดเทพนะคะหน้าปก หน้าปกของเขาเข้าจริงๆ มาดูเลขเด่นของอาจารย์พนมทวนนะคะ เลขเด่นอาจารย์พนมทวนนี้มาหกมีเก้าหกแล้วก็ แปดหก สองเก้าหก สองแปดหก ก็ลองเอาไปพิจารณาเนาะ แต่ว่าหกนี้แอดคิดว่าเข้านะคะเข้า เลขงวดนี้ คิดว่าหกต้องเข้างวดที่แล้วอาจารย์พนมทวน ก็ให้มาหกเนาะไม่เข้า งวดนี้อาจารย์ก็ยังให้มาหกเหมือนเดิมนะคะ ต้องเข้าเนาะ มาดู ประธานพร ประธานพรงวดนี้เขาให้มา เจ็ดนะคะเจ็ด เก้า ส่วนเลข ท้ายนั้นมาศูนย์นะคะมาศูนย์ ส่วนเลขท้ายนั้นมาศูนย์ งวดที่แล้วมาแบบนี้นะคะ เข้าห้าศูนย์นะคะ เขาเด่นห้านะคะเลขท้ายเนาะ เขาเด่นห้าแต่ว่าตัวจับคู่ ไม่เข้า บนเด่นสามออกสามเจ็ดเจ็ด แสดงว่าสามเข้าเนาะบน อันนี้ล่างห้าเข้านะคะ ห้าเข้า งวดที่แล้ว มาดูงวดนี้นะคะ ที่มาตรงกันกับเลขหน้าปกก็คือเลขสองห้าล่างนะคะสอง ห้าล่าง สองห้าสองหกอ๋อ ส่วนบนนั้นมาเจ็ดเด่นเจ็ดนะคะเด่นเจ็ดกับเก้าเจ็ดเด่นนะคะ นี่ค่ะ เด่นเจ็ดนะคะ นี่คือเลขเด่นของ นิตยสารแปดเทพ หน้า ประธานพรนะคะ เด่นเจ็ด เก้า และก็ ศูนย์สองล่างนะคะ มาดูหน้าไฮไลท์ของแปดเทพนะคะ หน้าไฮไลท์ของแปดเทพ เด่นสองนะคะเด่นสอง ล่างเด่นศูนย์ตรงกับประธานพรเนาะ ก็มีสองแปดสองเก้าเนาะ ส่วนเลขล่างนั้นมีศูนย์ แปดศูนย์เก้าแล้วก็ศูนย์เจ็ด เลขล่างมาศูนย์ บนมาสองนะคะแปดเทพ หน้าไฮไลท์หน้านี้ ตัวเด่นของเขาเข้านะคะ งวดที่แล้วตัวเด่นของ หน้าแปดเทพนี้ ตัวเด่นอะไร เดี๋ยวเปิดดูก่อน มาสี่สี่เนาะ ไม่เข้านะคะไม่เข้า ไม่เข้านะคะหน้า หน้านี้งวดที่แล้วไม่เข้า คงเข้าหน้านี้เนาะ คงเข้าหน้านี้ศูนย์สอง นะคะ มาศูนย์ มาสองสองศูนย์นะคะ ก็ลองเอาไปพิจารณาดูหน้าแปดเทพนะคะ งวดที่แล้วไม่เข้า มาดูชักใยเลข มาเจ็ดนะคะมาเจ็ด มีเจ็ดสองเจ็ดสามเจ็ดเก้า ก็มาตรงกับเลขประธานพรเนาะ มาเจ็ดสองเจ็ดสามเจ็ดเก้า ลองเอาไปพิจารณาดูนะคะ ชักใหญ่เลข ท่านก็เอาไปพิจารณาก็แล้วกันนะคะก็ ถ้าไม่ชอบ ยังไงยังไงก็ ผ่านก็ได้นะคะก็ลองเอาไป เสี่ยงดูก็ได้ เลขงวดนี้ช้างเผือกมาเจ็ดนะคะมาเจ็ดล่างมาศูนย์แสดงว่า ถ้าจะให้สรุปนะเลขเด่นของ แปดเทพงวดนี้นี่ บนเขาเด่นเจ็ดล่างเขาจะเด่นศูนย์นะคะ บนเด่นเจ็ดล่างเด่นศูนย์ เด่นศูนย์เด่นสองนะคะล่าง บนเด่นเจ็ดอาจจะเป็นเลขเจ็ดหกก็ได้นะคะ หกเจ็ดเจ็ดหกเนาะ <coughs> นี้เป็นเลขหวยรายวัน หวยรายวันนะคะเนี่ย ก็ลองเอาไปพิจารณาดูนะคะ ช้างเผือกเขาก็เด่นเจ็ดนะคะมีเจ็ดหกเจ็ดแปดเจ็ดห้า ส่วนล่างนั้นมาศูนย์นะคะ ของประธานพรนั้นมาศูนย์สอง ของช้างเผือกนั้นเลขล่างเข้ามาศูนย์สามศูนย์ ห้าแล้วก็ศูนย์หกนะคะ นี่คือเลขเด่นแปดเทพเนาะ ส่วนมากเลขหน้าปกของเขาจะเข้านะคะก็ลองเอาไปพิจารณาดูนะคะ กราบขอบพระคุณมากๆนะคะที่ท่านกดไลค์ที่ท่านกดติดตาม นั่นก็คือแรงเชียร์แรงใจ เนาะจากท่าน ก็จะเอามานำเสนอท่าน อีกต่อไป นะคะ ถึงแม้ว่า บางงวดนี้ตัวจับคู่ไม่เข้าแต่ก็มี บางงวดนะ ที่เข้าของแปดเทพ ท่านก็ลองเอาไปพิจารณาดู เลขเด่นงวดนี้ของแปดเทพนั้นเด่นเจ็ดกับหก ถ้าเด่นหกแอดคิดว่าคงจะเป็นสามหกนะคะ ขอบพระคุณมากๆค่ะสวัสดีค่ะ